ปรากฏว่าหุ้นเนี่ยมันก็ร่วงครับร่วงลงมาครับ ทีนี้เนี่ยโอ้โหตายแล้ว ใจคอไม่ค่อยดี คนที่เข้าไปตรงนี้เนี่ยคือแบบซื้อปุ๊บร่วงเลยเคยได้ยินไหมแล้วพอร่วงลงไปร่วงลงไปเยอะๆเข้าเนี่ยใจคอไม่ค่อยดีทำไงดีครับ เดี๋ยวมันจะร่วงไปมากกว่านี้ไหมมันจะร่วงไปมากกว่านี้ไหมมันจะร่วงไปมากกว่านี้ไหมไม่ไหวแล้วพอถึงจุดนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้ CapGainer ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ 3 เหตุผลนะครับที่ทำไมถึงซื้อหรือขายหุ้นตามเซียนไม่ได้ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องการใช้บอท CapGainer นะครับในการรัน ทำกำไรในตลาดหลักทรัพย์มาแล้วนะฮะของประเทศไทยเนี่ย ก็ ตอนนี้ก็เว้นวรรคนิดนึงมาเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับแนวคิดหรือ mindset ในการลงทุนนิดนึงนะครับ ก็ตามหัวข้อเลยฮะสำหรับคนที่ติดตามและเป็นแฟน CapGainer นะครับนะตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็เคยถูกถามแล้วก็เซียนทุกคนน่าจะเจอกันมาหมดแล้วนะครับว่าอาจารย์โอ้โหอาจารย์เก่งจริงป้าอาจารย์เก่งจริงบอกมาเลยว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมัน work หุ้นตัวไหนมันดีจะเข้าซื้อตัวไหนนะฮะหรือว่าเผลอคือเนี่ยตอนนี้ขายได้หรือยังตอนนี้ซื้อได้หรือยังอะไรแบบนี้นะแม้กระทั่งถามเป็นหุ้นรายตัวหรือแบบท้าทายกันเลยเอาพอร์ตมาโชว์เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาพอร์ตมาโชว์นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือถ้าพอร์ตเขาใหญ่แล้วคุณจะได้กับเขาไปด้วยเลยหรือยังไงนะมันก็ไม่มีทางอยู่แล้วใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาของว่าการที่จะไปแนะนำใครให้เขาซื้อหรือเขาขายหุ้นตัวไหนเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากเดี๋ยวจะอธิบายให้ประมาณนะ3ปัจจัยนะครับที่ เดี๋ยวจะอธิบายไปกับกราฟด้วยนะครับเพื่อความเข้าใจนะสำหรับคนใหม่นะแล้วก็พยายามที่จะไปหาคนที่เขาแบบเป็นอาจารย์หรือเป็นครูสอนนะฮะต้องเข้าใจดีครับทุกคนเจอคำถามเดียวกันแบบนี้มาหมดละทีนี้เนี่ย ไปเริ่มจากข้อแรกนะครับข้อแรกที่ ผมมักจะเจอคำถามบ่อยๆนะก็คือว่า เนี่ยทำไมถึงไม่บอกหุ้นรายตัวนะครับหรือเข้าซื้อตอนไหนออกตอนไหนเนี่ยนะครับข้อที่1เนี่ยสาเหตุก็คือว่าคือหน้าตักของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ง่ายๆเลยทุนหนาใครทุนหนากว่ากันนะครับอย่างเซียนเนี่ยนะครับหรืออาจารย์ที่เขาสอนเทรดหุ้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของหุ้นตัวหนึ่งนะไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้ซื้อนะนี่เป็นกราฟให้ดูเฉยๆนะก็คือว่าเฮ้ย อาจารย์ท่านหนึ่งแล้วกันแล้วบอกว่าโอ้โหท่านเป็นเซียนหุ้นนะครับอธิบายโชเชงโจงเชงหุ้นตัวนั้นแบบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบน่าสนใจอะไรต่างๆก็ว่าไปทีนี้เนี่ยก็ถามเลยนักเรียนก็ถามทีนี้เนี่ย มันตอบแบบกำปั้นทุบดินไม่ได้ว่าเราควรที่จะซื้อหุ้นตัวไหนดีเพราะว่า หน้าตักของแต่ละคนไม่เท่ากันในความหมายก็คือว่าสมมุติว่าอาจารย์เนี่ยนะ ทางเซียนที่คุณไปถามเขาเนี่ยนะเขามีเงินเย็นๆนะอยู่ประมาณล้านหนึ่งนะครับแล้วก็พอดีว่า หุ้นเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้ละมันอยู่แถวๆนี้ละเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะชึ่ง สมมตินะ เอาว่าเรายังไม่เห็นปลายทางแล้วมันจะไปยังไงต่อสมมุติว่าเราเห็นแค่นี้ เราเห็นแค่นี้ เรายังไม่เห็นมากไปกว่านี้นะเราเห็นแค่นี้มันขึ้นมาประมาณนี้ละ สมมุติว่าอาจารย์บอกว่าเอ้ยคุณ เข้าได้เลยตรงนี้นะ ดู indicator อะไรต่างๆนี่ไม่ได้วาดให้ดูนะ indicator เป็นไง มันยังไงมันขึ้นต่อแน่นอนโอเค อาจารย์มีทุนอยู่ล้านหนึ่งนะและอาจารย์ก็ เข้าไปไม้แรก100,000 management ดีมากเลยมีอยู่ล้านหนึ่งเข้าไปแค่100,000เดียวนะครับในขณะที่พอเราฟังอาจารย์หรือเซียนพูดเสร็จปุ๊บโอ้โหอาจารย์บอกตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นต่อแน่นอนนะลูกศิษย์ลูกหาก็เลยซัดเข้าไปเลยนะครับเตรียมเงินไว้100,000นะฮะแล้วก็มั่นใจมากเลยว่าเฮ้ยเนี่ยได้แน่นอนนะครับก็ซัดเข้าไปเลยตูมเป็นไงบ้าง มีอยู่100,000เข้าไปหมดเลย100,000นะครับปรากฏว่าหุ้นเนี่ยมันก็ร่วงครับร่วงลงมาครับทีนี้เนี่ยโอ้โหตายแล้ว ใจคอไม่ค่อยดี คนที่เข้าไปตรงนี้เนี่ยคือแบบซื้อปุ๊บร่วงเลยเคยได้ยินไหม แล้วพอร่วงลงไปร่วงลงไปเยอะๆเข้าเนี่ยใจคอไม่ค่อยดี ทำไงดีครับเดี๋ยวมันจะร่วงไปมากกว่านี้ไหมมันจะร่วงไปมากกว่านี้ไหมมันจะร่วงไปมากกว่านี้ไหมไม่ไหวแล้วพอถึงจุดนี้ ปล่อยมือ ปล่อยมือเลยก็คือ เนื่องจากเขามีอยู่100,000ใช่ไหมสมมติว่าเขาแบบมันลงไปค่อนข้างเยอะนะสมมติว่ามันลงไปแบบ10-20%แล้วปรากฏว่าใจไม่ด้านพอนะครับก็ทำการขายไปเรียบร้อยขายปรากฏว่าเซียนตังเยอะไงครับ โอ้อย่างนี้เหรอ ตรงนี้ก็เข้าไปอีกนะพอลงมาถึงตรงนี้นะก็เข้าไปอีกไม้หนึ่งตรงนี้อีก100,000ปั๊บนะ เข้าไปตรงนี้อีก100,000สมมตินะครับสมมตินะ ลงต่ออีกเหรอลงต่อไปถึงตรงนี้ใช่ไหมเซียนก็ซัดไปอีกตรงนี้ อีก100,000ก็แถวนี้สมมตินะ ปั๊บเข้าไป คือเซียนเนี่ยเขา manage เงินดีเขาก็เลยแบบว่าทุนเขาหนากว่าเขาก็ไล่ตามลงไปซื้อได้เรื่อยๆนะครับทุนเฉลี่ยเขาก็เลยต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆฉะนั้นการที่แต่ละคนเนี่ยทุนไม่เท่ากันเนี่ยพอเข้าผิดปุ๊บ ก็สามารถที่จะเฉลี่ยทุนหรือว่ามีเงินที่จะซื้อต่อลงไปได้นะครับเพื่อรออะไรครับรอให้มันขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะรอให้ราคามันขยับขึ้นไปเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันอยู่ในช่วงเทรนที่ มันขึ้นได้แต่ว่าพอดีว่า มันไม่ได้ขึ้นทันทีทีนี้ไอ้คนที่มีอยู่100,000เนี่ยนะครับแล้วก็ลงไปหมดแล้วเนี่ยพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับพอถึงบริเวณเนี้ยแบบกัดฟันนิดนึงแบบไม่ไหวแล้ว พอมาถึงจุดนี้ขาย <laughs> ขายทิ้งปักเรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วก็ด่าแม่ <laughs> อาจารย์ด่าแม่เซียนหุ้นเลยบอกว่าแม่งเอ้ยบอกให้กูซื้อเสร็จปุ๊บแม่งร่วงเลยแล้วร่วงมาถึงจุดที่กูขายแม่งเลยเสร็จเป็นไงฮะ ราคาเป็นไงครับด็อกแดกอยู่พักหนึ่งเสร็จแล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆเลยน่าเจ็บใจมากครับขึ้นไปจนแบบ โอ้โห คือเราไปขายตรงเนี้ย ที่เราขายเพราะอะไรครับเพราะว่าเรา ทำใจไม่ได้ใช่ไหมทุนหมดนะทุนหมดแล้วก็อาจจะเป็นทุนเพียงก้อนเดียวนะของเราแล้วก็เราก็ทำใจไม่ไหวหน้าตักไม่เท่ากันหรือกำลังขาดทุนหุ้นตัวอื่นอยู่ด้วยนะฮะหุ้นตัวนี้ ก็เลยไม่สามารถชิลได้เป็นเงินก้อนเดียวที่เอามา all in <laughs> ในหุ้นตัวนี้เลยซึ่งเซียนหุ้นเนี่ยก็อาจจะมีเงินอยู่หลายล้านแล้วหุ้นตัวอื่นก็มีกำไรอยู่ฉะนั้นตัวนี้จะมีการแบบดอดาวหรือมีการร่วงลงมาสักหน่อยหนึ่ง เขาก็ไม่เดือดร้อนใช่ไหมครับเขาก็เลยไปซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มนะครับเพื่อถัวไม้ได้ในขณะที่เราไม่ได้มีอย่างเขาเนี่ยอย่างเงี้ยพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เซียนก็จะไม่อยากบอกใครละ เพราะว่าเดี๋ยวโดนด่า นะครับเดี๋ยวโดนด่าเพราะอะไรคนที่มาล่วงมาถึงตรงนี้ แล้วซื้อตามได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่แบบ อาจจะล่วงมาแค่ชั้นที่2เนี่ยก็คือ คัตลอสละทิ้งละเพราะว่า อะไรเดี๋ยวไปดูสาเหตุต่อมาก็คือสาเหตุที่2ก็คือ ความเร่งร้อนในการใช้เงินนะครับก็คือคุณเอาเงินร้อนหรือก็คือเงินที่เสี่ยงไม่ได้เนี่ยมาเล่นนะครับจุดเนี้ย เป็นจุดวัดใจว่าสมมติว่าคุณดันไปซื้อตรงนี้แล้วหวังว่ามันจะขึ้นแล้วคุณจะขายทำกำไร แล้วเอาเงินทุนน่ะเอามาจ่ายค่าบ้านค่ารถสมมตินะ ค่าเทอมลูกเอาค่าเทอมลูกมาเล่นเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้กำไรด้วย นอกจากจะมีเงินอยู่100,000นะจะไปจ่ายค่าเทอมลูกฉันเอาไปเล่นหุ้นก่อนแล้วก็พอมันขึ้นไปได้ทัก 10% 20% ฉันได้กำไรมา 10,000 20,000 ฉันก็จะแบบมีกำไรปรากฏว่ามันร่วงลงมาถึงจุดที่ จุดชั้นที่2เนี่ยนะแล้วปรากฏว่ามันต้องไป จ่ายค่าเทอมแล้วว่ะ <laughs> ก็เลยทำไงฮะต้อง cut loss ไม่ได้อยากที่จะแบบ คือจะเอาเงินไปถัวเนี่ยไม่มีทางอ่ะเพราะ all in ไปแล้วถูกไหมแล้วพออย่างที่2ก็คือฉันจะต้องเอาเงินออกไปใช้แล้วปรากฏว่ามันดอยอยู่อ่ะก็คือตอนนี้ติดดอยอยู่ถูกไหมดอยใกล้ๆแค่นี้เองนะแต่จะต้องเอาเงินไปใช้แล้ว ปั้งเข้าไปเนี่ย ก็ถอนออกมาตรงนี้ฟับเนี่ยถอนออกมาบริเวณนี้นะ แล้ว พอถอนออกมาบริเวณนี้เสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยครับร่วงลงไปต่อดีนะกูขายแต่ตรงนี้แล้วไอ้เซียนแม่งไม่รู้จริงแม่งกระจอกอะไรเงี้ยนะก็ด่าไปเรียบร้อย เข้าไปในพ่นในห้องแชทเสร็จแล้วก็รีบออกไปนะเพราะว่า ไม่อยากรับคำ feedback อะไรอย่างเงี้ยนะก็ขายขาดทุนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทำไงต่อครับ ถึงจุดนี้แล้วมันก็เด้งหุ้นมันก็เด้งกลับขึ้นไป แทนที่จะแบบมีกำไรก็กลายเป็นว่าเซียนเขาอะถามว่าเซียนเขาผิดไหมเขาก็ไม่ผิดใช่ไหมครับเพราะว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุที่มันจะร่วงลงมาอีกสักทีหนึ่งไม่เป็นไร แต่เขาก็ซื้อถั่วไปแล้วมันก็ขึ้นกลับมาใหม่เห็นไหมเซียนเนี่ยมีกำไร ในขณะที่คุณเนี่ย ขาดทุนจะเห็นว่ากราฟเดียวกันเลย time frame เดียวกันเลย indicator ตัวเดียวกันเลย หุ้นตัวเดียวกันด้วย อ้าวเฮ้ยทำไมบางคนแม่งเล่นแล้วมันเสียทำไมบางคนเล่นแล้วมันได้ แล้วเข้าเนี่ยเข้าจุดเดียวกันด้วยที่สำคัญ เห็นไหมครับแค่เงินทุนแตกต่างกันเนี่ย คุณก็อาจจะแพ้ได้ง่ายๆแล้วนะ หุ้นตัวเดียวกันกราฟเดียวกัน เข้าจุดเดียวกัน นะฮะ เวลาเดียว <laughs> ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย แต่คนหนึ่งเจ๊งคนหนึ่งมีกำไรเป็นไงครับนะ2ข้อแล้วนะ แล้วก็จุดเข้าซื้อนะอันนี้ในกรณีที่ขายนะในกรณีที่ขายนะสมมติว่าอาจารย์ครับ <laughs> ตรงเนี้ยขายได้หรือยังสมมติว่า กราฟมันมาถึงตรงนี้ เนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ย214เนี่ยขายได้หรือยังมันจะลงไหมอันนี้ก็เป็นคำถามเชิงเหมือนกับว่าเดี๋ยวมันจะลงต่อไหมนั้นขายได้หรือยังคำถามคือเซียนมันจะไปรู้ได้ไงครับว่าคุณน่ะเข้าตรงไหน ก็คือข้อ3ก็คือจุดเข้าของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะอย่างเช่นคุณเข้าตรงนี้ <laughs> คุณเข้าตรงนี้กำไรนิดนึงก็ยังพอออกได้ถูกไหม คุณเข้าตรงนี้คุณเข้าตรงนี้คุณเข้าตรงนี้หรือเข้าตรงนี้ก็แล้วแต่เนี่ยจุดนี้ออกได้หมดเลย แต่ถ้าหากว่าคุณเข้าตรงนี้อยู่ มันก็ไม่ได้ไงฮะแล้วเซียนก็จะไปบอกว่าคุณควรจะขายหรือยังเนี่ยมันเลยตอบไม่ได้ ตรงนี้ขายไหมครับมันจะลงแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยไอ้จะลงแล้วหรือยังเนี่ยมันก็ไม่มีใครตอบได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าโดยสัญญาณทางเทคนิคแล้วเนี่ย เซียนเขาอาจจะดู volume ว่าเฮ้ย volume มันรุนแรงมากเลยนะฮะแล้วก็ indicator ต่างๆนี่พอดียังไม่ได้เปิด indicator นะ ว่ามันจะไปต่อได้ไหมแล้วก็ฟิโบนัชชี ไอ้ตรงนี้น่าจะใช้พวกฟิโบนัชชีช่วยได้ปุ๊บว่ามันจะวิ่งไปถึงไหนถูกไหม มันจะวิ่งไปบริเวณไหนงั้นก็จะต้องแบ่งเฉลี่ยขายว่าตรงนี้ขายทีนึง ตรงนี้แบ่งขายอีกสักชุดหนึ่งตรงนี้แบ่งขายอีกสักชุดหนึ่ง แล้วใครมันจะไปรู้ว่าเดี๋ยวมันจะลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยการซื้อขายหุ้นเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะบอกกันได้ ง่ายๆ ไม่ใช่ว่าขี้หวงหรืออะไรต่างๆนะ มันเป็นเรื่องของการรับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ไม่เท่ากัน บางคนใช้เงินร้อนมาก็เสี่ยงไม่ได้ บางคนเงินน้อยก็เสี่ยงไม่ได้ เพราะบางคน money management ไม่เป็นน่ะ ก็คือมีเท่าไหร่ all in หมด อย่างเงี้ย ก็เลยจะเสี่ยงไม่ได้ หรือเสี่ยงได้ไม่เท่ากับคนที่เขามีเงินที่มีเงินเหลือๆหรือมีเงินที่บริหารดีๆ จริงๆ เงินมากเงินน้อยไม่สำคัญนะครับ อันนี้อีกข้อหนึ่งนะ ก็คือว่าสมมุติว่าคุณมีเงินอยู่ล้านหนึ่งอ่ะมันเยอะพอที่จะเล่นหุ้นไหมครับ มันจะพอหรือไม่พอมันขึ้นอยู่ว่าคุณแบ่งเงินเป็นเปล่า ถ้าคุณมีอยู่100,000คุณแบ่งไม้เล่นเล่นทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่นอ่ะอย่างเงี้ย คุณก็ไม่มีปัญหา สมมติว่าไม้แรกมันมีปัญหานะครับ มันติดดอยอะไรไป คุณก็ยัง มีทุนต่อได้ แต่ถ้าคุณเล่นไม้เดียว100 100%ก็คือ 100,000 บาท ก็คือคุณก็เจ๊ง คุณมี 1 ล้านถ้างั้นผมมี 1 ล้านล่ะ คุณมี 1 ล้าน ถ้าคุณ all in ไปในหุ้นตัวเดียว แล้วก็ 1 ครั้งเลยเนี่ย ไม่มี strategy อะไรเลย ก็เสี่ยงเหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่ามีเงินล้านแล้วคุณจะแบบชนะนะ ต่อให้คุณมี 10 ล้าน แต่คุณไปเททีเดียวกับหุ้นตัวเดียว แล้วก็ไม้เดียว คุณก็ขาดทุนเหมือนกัน ฉะนั้นคุณมีล้านหนึ่งคุณแบ่งเล่นทีละแสนแสนแสนหรือทีละหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย คุณก็จะเทรดได้อย่างสบายใจแล้วก็เล่นได้หลายตัว แล้วก็ไม่กลัวว่าหุ้นมันจะลง เพราะคุณมีการบริหารจัดการเงินที่ดี ไม่ใช่แค่มีเยอะนะ อย่างที่บอกคือมี 10 ล้านคุณก็เจ๊งได้ นะฮะถ้ามี 10 ล้านคุณจอยเป็นไม้ละแสนสองแสนห้าแสน มันถึงจะรอด แต่ถ้าคุณมีล้านมี 10 ล้านแล้วคุณซัดไปทีเดียว ก็เจ๊งเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นที่จะพูดถึงวันนี้เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงว่ามีเงินมากหรือมีเงินน้อยนะครับ แต่อ่ะแน่ละในหุ้นบางตัวหรือตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีการ กำหนดไว้ว่าขั้นต่ำจะต้อง 100 หุ้นเนาะคุณซื้อหุ้นตัวที่มันแพงๆ คุณต้องมีเงินตั้งต้นค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าแบบหุ้นถูกๆ ก็อาจจะโอเคสามารถ ที่จะมีเงินน้อยๆ ก็เล่นได้นะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับ การ manage เงินเนี่ยสำคัญกว่า แล้วก็ไม่เอาเงินร้อนมาเล่นนะครับ ดูหน้าตักของตัวเองนะ ก่อนที่จะเล่น แล้วเวลาเซียนเขาบอกเนี่ย เวลามันขึ้นหรือมันไม่ได้ขึ้นหรือมันไม่ได้ลงตามที่เขาบอกเนี่ย อย่าไปด่าเขา นะ เพราะว่าเขาก็ถือรอได้ไง แต่คุณถือรอไม่ได้ แล้วคุณขาดทุนขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณไปว่าเขาไม่ได้นะ เพราะวันหลังก็จะไม่บอกคุณนะทีหลังอ่ะ <laughs> เช่นเดียวกันครับ CapGainer ก็เป็นแอปพลิเคชันนะ เกี่ยวกับการเทรดหุ้นอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ robot นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีบอทอยู่ 2 ตัวละนะครับมีบอทที่ซื้อขายอัตโนมัตินะ แล้วก็มีแบบ GridBot นะครับ ก็ ลองดูครับโหลดมาใช้งานแล้วถ้าใครติดปัญหาอะไรนะ ก็แจ้งแอดมินทักแอดมินเข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดพิเศษนะสำหรับค่าสมาชิกแล้วก็ค่า run บอทเนี่ยทักเข้ามาถามได้ขอได้ แจกเลยให้เลยนะครับ <laughs> นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ